น้องสาวคุณวิทย์จะมีผัว เราก็ต้องมาหาชุดเลยทำเซอร์ไพรส์ให้น้อง อุ้ยตายแล้วเจ้าของร้าน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเปาเปาสตูดิโอซึ่งมีเสื้อผ้าหลากหลายมาก วันนี้หนูจะเจ็ดสีเจ็ดศอกอีกแล้วเปล่าชุดเนี่ย
ได้หมดเลยค่ะถ้าสดชื่น
ไปแต่งหน้าทำผมค่ะ เดี๋ยวชุดเดี๋ยวพี่เลือกให้เอง อันนี้ข้างล่าง นู่นข้างบน ตัดภาพไปที่ตรงนั้น ใคร <laughs> ดาราหน้าเก่าหมดเลยนะคะ
เอาอะไรหวีผมเนี่ย
ก็หวีที่ช่วยทำให้ผมเราเนี่ยสวยฟูฟ่องเหมือนผมสุขภาพดี หน้าสุขภาพดีเราใช้ตัวนี้ แต่ถ้าผมสุขภาพดีเราใช้หวีตัวนี้ค่ะ แม่ใช้ได้ลูกก็ใช้ได้ แต่ว่าหน้าเราต้องใช้ตัวนี้ค่ะไฮยาน้องชัดเท่านั้น บำรุงทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ และนี่คือชุดที่ผ่านการคัดเลือกของเรานะคะ จริง ๆ น้องเราเป็นคนที่หน้าตาเนี่ยค่อนข้างดีแต่ไม่มีนม เราก็เลือกชุดที่ฟองน้ำหนาๆเข้าไว้ช่างแต่งหน้าทำผมที่นี่ก็ดี เดี๋ยวดูนะคะ สวยชมแพมไม่สวยด่าอีตักค่ะ ชุดแรกเป็นไงบ้างคะ สวยปะชุดนี้เท่าไหร่คะตั๊ก
โอ้ย2,000ค่ะแม่ชุดใหม่ชุดใหม่
มีที่ไหนคะ2,000ชุดนี้
2,000พอแล้วแม่จ๋า
ปังมาก
ที่สุด
โอ้ชุดนี้ก็สวยอะดูดีเนาะ
อุ้ยชุดหนูดูแพงมากเลยแม่
จริงเหรอแพงอะเท่าไหร่
จริง 2,000
โถถูกกระจอก อ๋อไม่ได้เรา 2,000ถูกไป่เป้าทำไมมันถูกจังอะชุดก็ใหม่เวอร์วยศสวยชุดนี้สวยเนาะ
ไม่ใช อยู่ที่ไม่แขวนจริงๆแม่หนูเก็บ 7,000ได้ปะ
ไม่ 7,000เหรอ
มันดูแพง
ก็ได้นะได้
ได้นะได้นะ
แต่เราไม่ทำเนาะเราเป็นคนดีคนดูขาเลือกไม่ถูกค่ะชุดไหนดีคะชุดนี้แม่ว่าสวยนะต้องแพงกว่าอันนู้นใช่ไหม
ไม่ทำ หมุนยัง เขาใส่อะดูแพงแต่ราคาไม่แพงแม่
เดี๋ยวชุดนี้เท่าไหร่
2,000ค่ะ
คุณพระ 2,000
2,000จริงๆ
แน่นะแล้วถ้าคนอื่นมาแล้วมึงบอกแพงกว่านี้กูด่านะ
แม่เรื่องจริง
ทุกคนคะดูค่ะ 2,000 ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แม่2,000ยังไม่มีใครอยากจะมาเลย
รีบๆมาเถอะค่ะ
เออ
รีบหาผัวก่อนก่อนที่จะมานี่รีบหาผัวให้ได้ก่อนแล้วก็รีบมาค่ะ
เขาไปชอบไปเอานู่นน่ะร้านนอกๆอ่ะ4,000-5,000น่ะ
<laughs> ราคาแล้วชุดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
2,000ค่ะแม่
2,000
ค่ะ
มึงไม่คิดจะเจริญเติบโตเขาบ้างเลยเหรอ
เรากินน้อยๆแต่กินนานๆ
รอไม่น่าล่ะกูกินน้อยตัวเล็กลง <laughs> ตักไม่มีแกกินผอมแต่กลาง
เห็นไหมล่ะ ผอมไม่มีจะกินค่ะจ้า
เอาชุดไหนดีคะคุณขา
ยืนทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีว่ามา fitting ชุดค่ะอ้าวเจ้าสาวอยู่ข้างหลัง <laughs> ใส่ชุดนี้ไปงานได้ป้าชุดนี้เท่าไหร่คะตัก
เอา 2,000แม่
โอ้โหสวยขนาดนี้ 2,000 เองเหรอเช่าใส่ในงานแต่งค่ะไม่ได้แต่งเองแต่เราก็ใส่แต่งได้นะคะค่ะและถ้าใครสนใจนะคะก็มากันที่ร้านเปาเปาสตูดิโอนะคะ
ร้านสมุทรเจดีย์ค่ะ
มาได้เลยค่ะ หมั่นไส้มากทำอย่างกับคนเพิ่งมีผัวเพิ่งเคยอ๋อลืมไปมึงเพิ่งมีผัวกูมีมา20 ปีแล้ว <laughs> ถ่าย
อะไรบ้าง
อวดผัวช้ำ